แผนเทรดเก็งกำไร JTS ครับ แนวรับแรก สามสิบ บาท ยี่สิบห้า ตังค์ แนวรับหลังพิงฝา ยี่สิบแปด บาท ยี่สิบห้า ตังค์ แนวรับครึ่งแท่ง สามสิบสาม บาทสำหรับคนยังไม่มีของ แนวต้านแรก สามสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า ตังค์ วันนี้ปิดดี volume ประมาณ เจ็ด ล้าน ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เบรกกรอบ sideway นะครับ ถ้าไม่หลุด สามสิบสาม ไม่หลุด สามสิบ หรือไม่หลุด ยี่สิบแปด ใช้ สาม ราคานี้เป็นจุด stop loss จุดคัดตัดขาดทุน ถ้าพรุ่งนี้ volume support ต่อเบรก สามสิบเจ็ด บาท ยี่สิบห้า ตังค์ได้ เจอค่ากลางก่อนเลย สี่สิบสอง บาท ผ่าน สี่สิบสอง บาทได้ แนวต้านถัดไป สี่สิบสี่ บาท ห้าสิบ ตังค์ แนวต้านเส้น สองร้อย วัน สี่สิบเจ็ด บาท สี่สิบสอง ตังค์ เบรกสะบัดผ่านเส้น สองร้อย วันได้ แนวต้านถัดไป ห้าสิบ บาท ยี่สิบห้า ตังค์ ห้าสิบสาม บาท เจ็ดสิบห้า ตังค์ ห้าสิบแปด บาท แนวต้านสำคัญในรอบนี้ของ JTS หกสิบเอ็ด บาทครับ